วันนี้เรามาเล่น Raz กัน แล้วอยู่ในตำแหน่ง roam แล้วตามชื่อคลิป ชงเข้มๆ แต่เข้มจริงเปล่าไม่รู้ ตั้งให้มันเวอร์ไว้ก่อน ไปลุย
ต้อนรับสู่ ROV
ก่อนอื่นก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกันด้วยเด้อ แล้วก็ถ้าใครอยากสนับสนุนได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย ขอบคุณครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
มาถึงเรามาดักพุ่มเลย กะจะงัดเขามาให้ได้อะ ถ้าเขาเผลอเขาโดน ไม่รู้เขาจะพลาดเปล่านะ แต่เขาพลาดก็ต้องมาแหละ แต่ดูทรงไม่น่ามาไว้เงียบ ปกติต้องมาเข้าพุ่มนี้แหละ โอ้ยเขาไปป่วนป่า ไปช่วยไหมเนี่ย แอนเน็ตไม่น่าป่วนได้เยอะหรอกมั้ง
ศัตรูเวทป่าเรา
ไม่เป็นไร ไม่ต้องไป เฮ้ย เฮ้ย ไม่อยากเข้าเลยกลัวเสียฟิกไอชึบ เอาแอนเน็ตออกมาได้ ดีไปเพื่อน โอเค first blood สวยงาม ได้มาแล้ว first blood สวยๆ ชงเข้มๆครับ เน้นชง เอ้ย เพื่อน ใจเย็น นั่นน่ะ ใช้ฟิกซะดีมั้ง เอาฟิกซะต้นเกมเลยดีกว่า ไม่ต้องเก็บไว้ใช้ตรงมังกรแล้ว ขอหนึ่งหมัด เอ้ย ไม่โดน ไม่โดนนะเสียหายหนักนะแรด โดน nerf พลังงานใช้เยอะขึ้นถ้าไม่โดน ไหนเจ๊ เขาน่าจะไม่มาละ โอเค ย้ายจุด ย้ายจุด เขาน่าจะรู้ไตแล้ว 30 วิมังกรเกิด ขออภัยนะถ้ามีเสียงรบกวน วันนี้เปิดแอร์ร้อน แล้วไมค์เรามันไม่ดีไง ตัดเสียงอะไรไม่ได้เลย มีเสียงอะไรก็เข้าหมด ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมาก รอเหยื่อ เวลาเพื่อนเล่นแวนเราไม่ค่อยไปเดินนะ เราอยากให้แวนทำเกมไวๆ ไอชึบ โอเค เหยื่อมาแล้ว เพื่อนกดดันเข้ามา อย่างนี้เรียบร้อย สวยงาม ตานี้เขาไม่ใช่แท้งด้วย เดินลำบากละ เป็นแอนเนตโรม เดินมาโดนงัดเก็บหมดอ่ะนะ อย่างนี้ต้องยัดให้เพื่อนไหม เดินลดละ รอคลิป เอาผมไม่ต้องรอละ เพื่อนใส่สุดละ งั้นขอตัดคลิปหน่อยนะ โรมมันจน ขอเงินนิดนึง อาใช่ มีคนมา พุ่มเดิมที่เดิม เฮ้ย แต่ลิเลียไม่พร้อม ถ้าลิเลียพร้อมเราจะเดินไล่ให้ลิเลียมาปิด แต่เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนเอเดนดอร์ จะลงมาไหม เอเดนดอร์จะมาหรือเปล่า ไม่มาแฮะ ของซับเป็นล้างไว้กันเอเน็ตผัก เฮ้ย เหยื่อมาแล้ว ปับ หมับ เรียบร้อย ชงเข้มเข้ม ตัวนี้แหละไถดีเหลือเกิน ไถดีกว่าเทนอีก นี่แหละพุ่มกินคน ถ้าเขายังไม่เข็ดเราก็จะดักไปเรื่อยๆ เฮ้ย อย่างนี้ยัดฟิกเลย เอามาให้เข้มเข้ม แต่เราคิวไปเอง ก็ไม่เป็นไร แบ่งกันไป แบ่งเงินโรม โรมก็จะได้มีของด้วย สวยงาม โชะไม่มีแท้งสบาย นี่เนี่ยแอนเน็ตเหรอ ตัวปวดเหรอ เดี๋ยวรอชง เดี๋ยวรอชง อันติมาแล้ว ไม่ต้องชงละ ลิเลียเขาจัดให้ก่อนเลย โอ้ ลิเลียตานี้สุดเกิน โอ้ยกลาง โอ้ย เอเลนดอร์ โธ่ งัดไม่โดน โอ้ย สวยแล้ว สวยแล้ว โดเอ้ย เอเลนดอร์ มันแอบเอาป้อม ที่ไป แวนฟรี แวนฟรีเลือดเต็ม เราไม่มีตัวล้วงด้วย ชิวแวนละทีนี้ สวย เราชนะไฟท์ดีได้มาเยอะกว่า แต่เสียป้อม ไม่เป็นไร คุ้มอยู่ ไอเทมเราจะออก damage ประมาณ2ชิ้นนี่แหละ ของโรมกับอาโกนี่ นอกนั้นเดี๋ยวเราจะไปขึ้นแท้งแล้ว ให้มันเข้าไปงัดได้ แล้วยืนได้นิดหน่อย ไม่งั้นถ้าออก full เวทเข้าไปงัดไม่ทันไถอะเดี๋ยวหาย เราเน้นไถไหมเพื่อน เราจะไม่เน้นคิวเอง นะ นี่และนี่คือข้อดีของแรดโรม คือเราจะตอดเขาได้ด้วยอะ ถ้าเล่นแท้งอะ เราต้องเดินเข้าไปตีใกล้ๆไง บางทีมันก็โดนตีฟรีบ้างอะไรบ้าง ส่วนตัวนี้เราก็เน้นตอดไกลๆได้อยู่ เฮ้ย ยีน่าดักอยู่ เอาไหมเพื่อน เฮ้ย มันไม่เข้าเว้ย ระแวง เฮ้ย ยีน่า ใจเย็นๆ อยู่คนเดียว เฮ้ย ลิเลีย เอาสุด โซโล่เอเลนดอร์เลนเลอร์ แต่บนต้องการกำลังเสริม ฉัน damage ไม่พอ ข้างบนช่วยด้วย มันอยู่2ว่ะ เฮ้ย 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 เขาจะมาไหม เขาจะมาหรือจะเดินไปหายีน่า โอ๊ย ยีน่าเปิดแล้ว ตามมาแล้ว อย่าไม่ให้ใช้จรวด อย่า อ้าว ยีน่าโดนอันติถอน เธอ <laughs> แล้วอันติมันอย่างแรงเลย เข้าตรงกลาง โอเค ยังได้อยู่ แต่เขาจะไม่มาเลนบนจริงเหรอ อาจจะ จะเอา dark หรืออย่างไร แล้วทำไมเราต้องพูดตลอดเวลาด้วยวะเนี่ย ปล่อยคลิปมัน run ไปเองก็ได้ เฮ้ย เพื่อน เพื่อนยังไม่มา เราเข้าไปเขาก็ไม่ตุย damage ไม่สุด สายเผา สายลักไม้ หยุดพูดได้แล้ว บอกตัวเองนี่แหละ <laughs> มาพุ่มกินคน อาชึบ ใครเข้ามาอีกนิด เอ้ย สวย เอ้ย มันอันติทัด เราระยะงัดไม่ถึง สั้นไปหน่อย เฮ้ย แต่รอบนี้แหละ มันไม่มีอันติแล้ว มีฟิกด้วย อย่าไปไหน โอ้ย ทำไมมันเดินเร็วจัง เพื่อนเข้ามาเยอะ <laughs> เพื่อนเข้ามาเยอะ พอก่อน ว่าจะยัดซะหน่อย
เวอร์ไหมน้อง
ไปเชฟตรงกลาง ใจเย็น เคลียร์คลิปแป๊บ เคลียร์คลิปแป๊บหนึ่ง ไม่ชอบให้คลิปตก กำลังไป กำลังไป เฮ้ย มีคนจะมาหลอย dark เพื่อน มันจะหลอย dark เพื่อน โอ้โห มันหลอย dark ไปแล้ว แต่ยังไม่ใช่ dark 8 นาที มันได้อยู่ แล้วมันไปแอบอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โห เดินไปนู่นแล้ว มาเพื่อน dark 8 นาทีเกิดแล้ว ใช้จรวดทิ้งไปก่อน โอ้โห เพื่อนดักอย่างเดียวเลย เพื่อนมาเอา dark ไหม ดักก่อน เดี๋ยวมีคนมาเช็ค มันต้องมีคนมาอยู่แล้ว dark 8 นาทีเนี่ย มาแน่ๆ ดักกับลิเลียด้วย ใครมานี่ตุยแน่นอน โอ้ ไม่มาสักคนเลย เขากลับบ้านไปเคลียร์ creep หมด เฮ้ย เฮ้ย นั่นนะ ตอดไปหยอกๆ ลดไปนิดเดียว damage เขาแรงกว่าเราอีก <laughs> ไม่เป็นไร เรารอของ รอของเดี๋ยวถึก เฮ้ย ยัดเลยอย่างนี้ ชงเข้มๆ ล้าง ล้างละไล่ สวยลิเลีย เก็บไป2เลยเพื่อน โอ้โห ถ้า mage เราเล่นดีอย่างนี้ตลอดทุกตานะ โลมชิวๆ โอ้ย จุดยีน่า น่าไปหาแฮะ มีคนเดินขึ้นไปแล้ว ต้องตามยีน่าแล้ว ยีน่าเอาไหม ใกล้มากเลยนะ ยัดเลยเพื่อน ยัดเลย สวย โอเค อย่างนี้จบได้ไหมเนี่ย ใกล้ละ ใกล้จะจบละ เอ้ย อยากเข้าอะ เพื่อน รอแป๊บ หาจังหวะอยู่ เอ็นเน็ตมันมาไง เข้าไปมันกดอันติ ยังไม่มีล้าง รอหาจังหวะ ได้ป้อมก็โอเคแล้ว ไป เอามังกรไหมเพื่อน อุ๊ย เอาอันติยัดเลยแหละ ไม่เป็นไร ไหวชิว ไกลอ้าว ลิเลียจะกลับบ้านอยู่แล้ว มีคนมาเดินให้ลิเลียซะงั้น สวยงาม มา เตรียมขึ้นบ้าน โอ้ย ยังไม่มีล้างมาเพื่อน สอรี่ อ้าว ต่อย <laughs> ต่อยหยอกๆ โอ้ย ไอตัวนี้ โอ้ย เพื่อน ถอยเร็ว แพ้ไฟ โอ้ ช็อตเมื่อกี้ล้างยังไม่มา อีกนิดเดียวเองอะ จะได้ เถอะ อ้าว ลิเลียดัก อย่าบอกนะ ลิเลียได้อีกตัว โหดเกินไปหรือเปล่า โอเค ถอยมาเพื่อนกำลังไปรับ กำลังไปรับ หลอกล่อไว้ หลอกล่อไว้ เนี่ยมันไม่ตามลิเลียต่อแฮะ โหแต่เราลิเลียเราจะไปหาล่าลิกเตอร์แล้วนะ โหดเกินไปเลี้ยว <laughs> มา reset เอาใหม่หุยข้างบน โอ้โห โดนอย่างนี้ไม่น่าจะรอดแล้วล่ะ ตูมบองเกงกิ สวยงาม โอเค ลิเลีย MVP ชัวร์ตานี้ โหดจัด เอา dark ตัวนี้ได้ก็น่าจะจบได้แล้วมั้ง ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาด สกอร์นำห่างขนาดนี้ ดักเหยื่อ จะมีใครมาไหมครับ เรียบร้อยอย่างนี้ โอ้โห ลิเลียเขาแรง ไม่ทันได้กด ulti เลยแอนเน็ตหายไปซะแล้ว โอเคเพื่อน เอาไหม ฟิกยัดแล้วก็ชงเข้มเข้ม2ตัว สวยงามจบแบบไม่มีอะไรมากั้น ชงแบบเข้มเข้มกินวันนี้ ตื่นนอนยันอาทิตย์หน้า ไม่มีง่วงเลยทีเดียวเชียว ไปเพื่อนขึ้นบ้าน 2-5 เขาจะกันบ้านยังไงครับ นี่เนี่ย โอเค นี่เนี่ยออกไป อย่ามาอยู่ใกล้ carry ฉัน ตีไปเพื่อน จบแบบสวยงาม victory ไม่ค่อยได้ชนะแบบขาดแบบนี้มานานแล้ว
俺は親父がハンターなんだ。
ลิเลียก็ต้อง MVP อยู่แล้วแหละ โหดขนาดนี้ โอเค เหรียญเงินก็ไม่ได้เหรอ โอ้โห ขอเหรียญเงินสักนิดสักหน่อยก็ไม่ได้ ไม่ได้อะไรเลย 1 ดาว ไม่ต้องงงนะ คลิปที่แล้ว 108 ดาว ทำไมคลิปนี้ 101 แพ้ครับท่าน โดนเกมเอาคืน ใครดูถึงตรงนี้อย่าลืมนะ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วย ส่วนวันนี้แค่นี้แหละ ไปละ บาย